เรียบร้อยแล้วค่ะ สุกี้ไม่มีเส้นนะคะ มีแต่ผักกับเต้าหู้ล้วนๆนะคะ ทำง่ายๆกินง่ายๆค่ะ สำหรับคนไหนที่ชอบกินผักนะคะ หรือว่า <coughs> สายมังสวิรัตินะคะ ทำทานได้เลยค่ะ ขอแค่มีเต้าหู้อยู่ในตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ พอผักสุกแล้ว <coughs> เราปรุงผงปรุงรสหรืออะไรแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เต้าหู้ขาวล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีเนื้อหมูเนื้อสัตว์นะคะ ไม่ได้กินเจนะคะ เพียงแต่เป็นเมนูที่ชอบทานและชอบมากก็คือทำกินเองค่ะ ส่วนคนอื่นไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเป็นอาหารจานโปรดที่ชอบทำกินตลอดค่ะ นึกอยากกินตอนไหนก็จะทำเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปค่ะ เมนูไม่มีสุกี้ไม่มีเส้นนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ